สวัสดีค่ะพบกับช่อง Morning Meena Channel กัน แล้วนะคะ
โอ้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะชาวเดอร์หายตัวไปไหนเนี่ย
จะมารีวิว ปากกาลบ
ไม่เห็นก็ได้
ชาวเดอร์
ได้นะคะ
มายืนข้างๆฉันและดูชนิเซลทำงานทั้งหมดเดี๋ยวนี้
ปากกาเรามีกระดาษแล้วนะ คะดูนี่
ผมอยู่ตรงนี้มีโอกาสที่จะได้กินบิ๊กฟู้ดมากกว่า
ค่ะเป็นกระดาษ นะคะเดี๋ยวเราจะเขียนลบให้ดู
ไม่มีบิ๊กฟงบิ๊กฟูดอะไรแถวนี้หรอกนะ
นะ เราจะก้มให้ดูเพื่อนๆไม่เห็นกระดาษเดี๋ยวเราจะ
ก็ที่บอกในหนังสือที่ซูเปอร์มาร์เก็ตว่าบิ๊กฟู้ดมีจริงอ่ะ
ถือกล้องลบให้ดูเลยนะคะ
หนังสือพวกนั้นบอกอีกว่าเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่านักธุรกิจอยู่ในบ้าน
ไม่ได้เอาไอ้นั่นมาลงเหรอ
ขอรู้นะคะ
ฮอทดอกบนดวงจันทร์
เราไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียว
เราแกะแล้วนะคะ
เราไม่ใช่พวกเดียว
จะต้องหยุดวะ
ลงมา
หนาวไหมลูก
นี
นี่นะคะยั่งแล้วมันเปิด
โอเค แต่ยังไงผมก็จะเชื่อต่อไปได้ยินไหม
หนาวเหรอ
เอ้ย
ฟู้ด
นี่นะคะ
ผมเชื่อในตัวคุณ
ก็ เขียนนะคะจะเขียนว่าอะไรดี เขียนตัวยูแล้วกันนะ
ชินิเซลคุณเชื่อว่ามีบิ๊กฟู้ดไหม เดี๋ยว คุณได้ยินไหมนั่นอาจจะเป็นบิ๊กฟู้ด
เอ้ย นี่นะคะจะเขียนตัวยูนะคะแต่มันอุ้ย
เออแค่กระรอก พูดว่ายังไงนะชินิเซล
มันเบลอ ใช่ไหมคะ เอา
คราวนี้เสียงอะไรอ่ะ
นี่นะคะ จะดูให้ดูนะคะ
เออแค่นักท่องเที่ยว
จะดูใกล้ๆให้ดู
โอเคต่อไป
หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ
ฟัง
เงียบหน่อยชาวแคมป์
ผมไม่รู้ว่านั่นคืออะไรอ่ะ
ฉันว่ามันน่าจะสนุกกันนะ
ต้องหลบกระเทียม
ถ้าเราเล่นเพลงแคมป์ไฟกันวันนี้
ว้าว มันลบได้
มีเพลงแคมป์ไฟเกี่ยวกับบิ๊กฟู้ดบ้างไหมคะ
อยู่นะคะ
ไม่
เห็นไหม
แต่
เดี๋ยวเราจะ
ฉันมีเพลงเกี่ยวกับสายรุ้งนะ
สับ โลให้ดูเลยค่ะ โอ้ ยอะไรอ่ะ โอ้ยไป
สายรุ้ง คือเวทมนต์ที่ฉันชอบ
เห็นไหม
มันเสริมสุขใส่จมูกและเติมรักใส่รองเท้า
เห็นไหม เห็นไหม
ทุกครั้งที่เห็นสายรุ้ง
เห็นไหมคะ
ผมก็ถามว่าบิ๊กฟุตจะชอบลุง
เห็นไหมคะว่ามันหายไป
ไม่เขาไม่ชอบแน่เพราะไม่มีบิ๊ก
เขาจะมีตัวตน
หายไปหมดแล้วหมดแล้วนี่นะคะดูนะคะตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้เห็นนะคะเพื่อนจะไม่เห็นนะคะเพราะมันหายไปแล้ว เป็นไงคะตอนเอาลงนะคะก็เอา ลงแบบ นี้ นี่นะคะ เพื่อนลองไปทำตามกันได้นะคะเดี๋ยวเราจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้
เจ้าอยู่ไหน
นะคะ โอ้ยก็ได้ไม่ได้ทำได้
บิ๊กฟุตทิ้งร่องรอยไว้
จะทิ้งกระ
ชาวเดอร์
ดาษ
พวกเราหมดทำไม
นี้ไว้ให้นะคะ ทิ้งลิงก์กระดาษนี้ไว้ให้นะคะ
ฉันบอกนายกี่ทีแล้วเลิกโทษสิ่งมีชีวิตในจินตนาการเนี่ย
จะทิ้งไว้
เพื่อความชัวร์ให้ผมบันทึกไว้เป็นหลักฐานทุกครั้ง
เพื่อนๆ เป็น เพียงแค่ถาม
โอเคก่อนอื่นนายวาดภาพนี้
เพียงแค่อ่านเท่านี้
สองฉันน่าจะมีทางที่วันนี้ฉันผิดหวังในตัวนายมากชาวเดอร์โกหกแบบนี้เนี่ย
เพียงแค่อ่านเท่านี้ให้ได้ ก็จะได้ ปากกา
ผมไม่ได้โกหกนะ
โอ๊ยไม่ใช่ปากกาให้ได้ให้ดูนี้ได้นะคะ
น่าอายน่าอาย
ที่มันเขียนว่าปากกาลบได้อะ
นายต้องโดนเผา
แล้วก็กระดาษที่
ผม เอากาวมา
1,000 อันนะคะหรือไม่ก็1 ล้านอัน
คิดว่านายทำอะไรลงไปชนิเซลของฉันยังอยู่ที่นี่ร้องเพลงแถม
มันเป็นเยอะอะค่ะมันเยอะนะพี่
รอฟังคำขอโทษจากนายใช่ไหมชนิเซล
ที่มันเป็นแบบนี้ค่ะปากกาลบได้อะค่ะที่มันเป็นแบบนี้
ชนิเซล
ฉันต้องหาบิ๊กฟุตและพิสูจน์ให้เห็นความบริสุทธิ์ของฉัน
ที่มันเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยว ดูนะคะ จะเป็นแบบไหนที่นะคะอันนี้ต้องได้การ 10 นาทีนะแล้ว
ถ้าหาบิ๊กฟุตไม่เจอฉันจะฉี่รดกางเกง ไม่แน่นะฉันอาจจะเจอได้มองบนต้นไม้
10 นาทีนะคะครึ่งชั่วโมง
ต้นไม้อยู่สูงถ้านายตกจากที่สูงนายจะเงียบไปตลอดกาล
ค่ะอย่าบอกว่าไปดู
ถ้าเกิดฉันตะโกนดังๆเขาจะมาที่นี่
อย่าบอกว่าอย่าดูคลิปที่มันสดนะคะ
ต้องเป็นกับปากกับบูบูบูบาบาบูบูบู
มันจะเขียนว่าสดอดสด นะคะสอเสือ
ฉันไม่เคยเจอปัญหาในการหาอาหารขนาดนี้เลยอ่ะ
สอเสือ สอเสือกับเด็กนะคะสอดอสด
นั่นแหละ บิ๊กฟุตจะมาหาอาหารฉันก็แค่เสียวิธีที่เคยใช้หาอาหาร
ดูนะคะน้องๆที่อ่านไม่เป็นก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้
คุณจมูกยักษ์ใส่หมวกเชื่อไหมคะ
ทิ้งลิงก์ไว้แถบกันแถบไปนะคะเดี๋ยว
เข้ามาเลยเด็กน้อย
เราจะอ่านให้ฟังโอเคนะคะอย่าทิ้งไว้เยอะนะคะห้ามเกิน 5 ข้อ เพราะไม่งั้นไม่อ่านให้นะคะคลิปนี้ต้องเป็น10 นาทีหรือ 5 นาทีหรือ8 นาทีหรือ9 นาทีก็ได้ค่ะคลิปนี้
เฮ้ยนั่นดูเหมือน
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ